โอเคโอ้โหกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมคลิปนี้ก็มาแบบเรียบๆกันแล้วทุกคนคลิปนี้ไอเดียอัปเดตเสร็จแล้วทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มลูกแก้วทางด้านของ ซี โอ เอ ครั้งที่สี่ ของ ซี โอ เอ IV เดี๋ยวขอสุ่มถอยเต่าถอยเต่าก่อนถอยเต่า สิบแปดโอเค ปิ้วไปเลย โอเค ตอนนี้เรามีลูกแก้ว ซี โอ เอ ทั้งหมด สี่สิบห้า ลูก เราจะเปิดทีละสิบทีละสิบแล้วก็ รอบสุดท้ายเปิดทีละห้าเนาะรอบสุดท้ายคือเปิดห้าลูกพร้อมกันเลยเนาะ ผมชอบเปิดพร้อมกันมากกว่าทุกคน ในนี้ก็จะมี skin เนี่ยระดับ ซี โอ เอ ผมก็จะมี skin ทองของกวางผมผู้คุมเกมฮาวลาวานะผมก็ เอาเก็บจะช้านิดนึงเพิ่งโหลดมาเพื่ออัปเดตทุกคนเท่มากทุกคนผมบอกเลย แล้วก็มี skin ม่วงของ เอ่อตัวบาร์เทนเดอร์เชื้อเพลิงนะผมอ่ะ ธีมนี้เป็นธีมเด็กแว้นนะธีมนะรู้สึกธีมแข่งรถเนาะ ซี โอ เอ รอบนี้เป็นธีมแข่งรถ หาวอีกหาวง่วงอะโอเค แล้วก็ต่อมาเป็น skin ของนักกายกรรมนะผม New Matic Tri New Matic Tri อะไรวะ อ่า New Matic Tri New Matic Tri มั้ง แล้วก็ทางของนอตันนะผมนักสำรวจแร่อัศวินหลง อัศวินอะไรวะอัศวินทางหลวงโอ้โหชื่อ อัศวินทางหลวงซะด้วยอ่ะ อ่ะซ่อมรถซ่อมรถติดอ่ะโอเค แล้วก็ skin ของ นักบวชหญิงผมรีเฟล็กเตอร์นะผมอ่ะ เป็นเด็กแว้นนะอันนี้สกอย <laughs> ก็ผมอยากได้ของบาร์เทน ผมอยากได้ของบาร์เทนเดอร์ของพริสเตนนะผมโอเคแล้วก็จะมาลองดูที่เราก็จะมี skin ฟ้าของ เอิร์นกระเทียมผมแล้วก็ skin ฟ้าของลูก้า skin ฟ้าโพสแมน skin ฟ้าผมแล้วก็ skin ฟ้าของแมทไอผมโอเคเรามีสิบห้าลูกเยอะอยู่นะทุกคนนี่ผมเก็บ จากกิจกรรม ซี โอ เอ หลายๆอย่างนะ ฮะเปิดสิบลูกแรกเลยฮึบ ถ้ามันไม่ได้ผมจะร้องไห้เอาบอกเลย เยอะมาก ได้ skin อะควารินมาได้ skin นี่มา ฮึบ จะเกลือไหมเนี่ย มีหลอดไฟเตรียมไว้ด้วยตอนนี้ ไว้ได้ skin น้องถุงมาละโอเคไปรับ ซี โอ เอ เหมือนกัน ฮึบ เฮ้ยไม่ได้จริงเหรอ ไม่ได้สิ น้องถุงอีกแล้วทำไมมันน้องถุงเยอะจัง เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เกลือแล้ว รอบนี้ผมเกลือแล้วเราเซลล์ ซี โอ เอ ลงดีไงรอบนี้ จี เอ็ม ให้เกลือมา ผมรู้สึกว่ารอบนี้ จี เอ็ม ให้เกลือผมมาเนี่ย โหรอบนี้รวมพล skin เขียวใช่ไหมเนี่ย อย่างเกลือเลยอะสุดยอดไปเลย แล้วก็โอลินไปหา
About it compare price size and
สุ่มเกลืออย่างเกลือ
รู้แล้วถือกระดาษ
โคตรรักเกลือทุกคน
เขาบอกเขาบอกให้ให้เลือกสามอย่าง
หนึ่งแปดแปดสี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ ทอยเต่า นิดนึง สักสิบลูก ดูซิว่าจะได้ไหม ยี่สิบเจ็ดจะได้ เอาลูกแก้วเปิด
แพ็คสะกดไงแพ็คภาษาอังกฤษอะแพ็ค
ไม่รู้อะเดี๋ยวตอนนี้เกลือมากเลยอะอย่างเกลือ
แพ็คภาษาอังกฤษสะกดไง
อีกหนึ่งโอเคไปได้เอานี้แล้วอ่า ดูสิจะได้ skin อะไรไหม มันจะการันตีแน่เลย จีมคงอยากให้ผมการันตีเนาะสีกรมท่าแล้วเอานี้แล้วกัน ผมรู้สึกว่า ได้ตู้เย็นโอเคผมสมมติได้ตู้เย็นขอบคุณฮะ ก็เกลือนะผมสำหรับรอบนี้ก็ถือว่าเกลืออย่างสุดซึ้งทุกคนเปิดไปประมาณห้าสิบลูกทุกคนไม่ได้เลยทุกคนผมบอกเลยอย่างเกลือ เปิดไป แบบว่า ต้องเติมสมการันตีนะรู้สึก ผมก็ไม่รู้ผมจะเดินเต่าได้อีกไหมเนี่ย อีกยาวไกลกว่าจะได้ ก็มันอีกแค่สิบลูกอะเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ อาจจะสุ่มๆไปบ้างเนาะ เออ ทำไมมันเกลือจังวะรอบนี้แม่ง มีอะไรด้วย อันนี้เป็นกิจกรรม ซี โอ เอ ใช่ไหมโอเคเหมือนเดิม หมดไปหกสิบเอ็ดตาอ่า แล้วก็โอเคของผมสองร้อยแล้ว ลูกแก้วเออจริงๆแล้วน่าจะมาเปิดในนี้ผมลืมเออเสียดาย ลืมเปิดในนี้ถ้าลืมถ้าเปิดในนี้น่าจะดีกว่าเยอะเลย เสียดายเสียดาย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบายคือผมลืมว่าต้องมันเปิดในนี้ได้ไง